สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก้าวพาเพื่อนๆมาไลฟ์ที่ วัดหางเสือนะคะ หรือ วัดเสือรั้งนะคะ เสือรั้งนี่คือรอเรือมหาอากาศงองูไม้โทนะคะ เสือรั้งนะคะ วัดนี้เนี่ยเป็นเจดีย์นะคะ ตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้เหลือเจดีย์อยู่กลางทุ่งนานะ เป็นเจดีย์โดอันเดียวโดเดเลย เป็นเจดีย์ย่อมุมอันเดียวโดเดอยู่กลางทุ่งนา ซึ่ง วัดนี้เราไม่ได้ทราบประวัติความเป็นมาว่าสร้างใน ยุครัชสมัยใดนะคะ ก็แต่สมัยในอยุธยานี่แหละ แต่ไม่รู้ว่า ในในในรัชสมัยใดหรือใครเป็นผู้สร้าง เพราะปัจจุบันแค่เหลืออยู่แค่ เจดีย์องค์เดียวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะคะ พาเพื่อนๆไปชมนะคะ นะคะบรรยากาศนะคะ ก็จะอยู่กลางทุ่งนาประมาณนี้นะคะ ซึ่ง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 โล่งมากนะคะ นะคะให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ นี่เป็นเจดีย์ย่อมุมนะคะ นะคะ วัดหางเสือเนาะ หรือวัดเสือรังนะคะ โอเคเพื่อนๆ เมื่อกี้ไลฟ์จบไปนี่เอาเอามาเอาใหม่เริ่มใหม่นะคะ เริ่มใหม่นะคะ นะคะ อันนี้เราก็จะพบนะคะ เศษซากพระพุทธรูปนะคะ หินทรายนะคะที่ที่ที่ค้นพบในบริเวณนี้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นชาวบ้านที่เขาเจอเจอตามทุ่งนงทุ่งนาเขาก็เอามาวางไว้ตรงกองรวมกับเจดีย์องค์นี้นะคะ ซึ่งสภาพเจดีย์นะคะเป็นเจดีย์ย่อมุมนะคะ สมัยอยุธยานะคะ แต่อันเนี้ยแอดไม่ทราบว่า อาณาเขตของวัดน่ะจะถึงตรงไหนนะคะ เพราะว่าปัจจุบันก็เหลือเจดีย์องค์เดียว และต่อและคุณเห็นไหมการเจาะกรุเข้าไปเห็นไหม ขุดกรุเข้าไปเห็นไหม ของคนสมัยก่อนนะซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเจาะกันไปตั้งแต่สมัยไหนก่อนเราเกิดหรือเปล่า น่าจะก่อนเราเกิดแหละ ถ้าอยู่กลางทุ่งขนาดนี้นะเป็นจุดสนใจนะคะ นะคะ กลางทุ่งเลยนะคะ แล้วนี่จะเป็นรูปพระพุทธรูปนะคะเศษพระพุทธรูปนะคะ เป็นพระรูปหินทรายนะคะ วัดนี้ค่อนข้างรกนะ เห็นเขาบอกว่างูเยอะเหมือนกัน เพื่อนๆอย่ามาตอนกลางคืนนะ มากลางวันนะ งูเยอะงูเยอะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโคกนะ เป็นโคก เหมือนกับเจดีย์พังลงแล้วก็เลยเป็นเนินขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ นี่แอดมากลางกลางกลางนาเลยเนี่ย บุกมากลางนาเลย นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดู สวัสดีท่านเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ นี่ค่ะบริเวณโคกนะคะ บริเวณโคก นะคะ แล้วบนนี้เป็นตัวตัวตัวบริเวณเจดีย์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็โดนเจาะกรุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดหางเสือนะคะ หรือวัดเสือรังนะคะ วัดนี้อยู่ตรงเยื้องๆกับวัด ศาลาแดงนะ สวัสดีทุกท่านค่ะ น้องสายสมร เอ่อ <coughs> น้องต่ายนะ ใช่ค่ะแอดลงพื้นที่แล้วค่ะหลังจากห่างหายจากไลฟ์ไปนานเลยเพราะแอดไม่ค่อยมีเวลานะ วันนี้ว่างสงกรานต์หยุดยาวก็เลยมาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะนี่ค่ะตอนนี้นะคะอยู่ บริเวณเจดีย์นะคะวัดเสือรั้งนะคะซึ่งเป็นเจดีย์เก่าเหลืออยู่อันเดียวค่ะเพื่อนๆเหลืออยู่อันเดียวนะคะเดี๋ยวพาไปดูร่องรอยการขุดกุแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดู เดินต้องระวังเนาะเพราะว่า หน้าฝนไม่ควรมาที่นี่เพราะว่ามันจะ เลอะเทอะเฉอะแฉะอ่านี่ค่ะบริเวณกรุนะคะ พาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในนะคะ นี่ค่ะกรุด้านในนะคะ กรุกรุแล้วเจอช่องเห็นไหมช่องกุด ทะลุถึงกันเห็นไหม ไม่รู้ได้อะไรไปมั่งอ่ะแต่คิดว่าคงได้อ่ะ แถววัดศาลาแดงค่ะอำเภอบางปะหันค่ะน้องสายสมร วัดศาลาแดง ตรงตรงตรงข้ามวัดศาลาแดงอยู่ฝั่งนู้นค่ะ อ่า วัดเสือล้างอยู่ฝั่งนี้นะคะข้ามคลองมานะคะ อยู่ไม่ไกลกันค่ะอยู่ไม่ไกลกันนะคะถามชาวบ้านแถวนั้นได้ถ้าถึงวัดศาลาแดงถามเลยว่าวัดเสือล้างไปทางไหนนะคะมันจะมีทางเข้าตรงสะพานปูนเมื่อกี้ก็หลงไปทีละโอ้วันนี้หลงทั้งวัน ไปวัดท้ายตลาดก็หลงไปถึงอ่างทองนู่น อันนี้ค่ะพาเพื่อนๆดูบริเวณนะเป็นรอบนะคะ รอบเนินดินนะคะ ดินค่อนข้างร่วนซุยนะเนื่องจากฝนเพิ่งตกไปนะคะ แนะนำถ้ามาหน้ามาหน้าแล้งนะ หน้าแล้งแบบเนี้ย ระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอหน่อยละกันนะคะแต่ตอนกลางวันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ตอนเย็นและตอนกลางคืนเนี่ยแอดว่าไม่ควรมานะ เนี่ยค่ะ ปัจจุบันก็เหลือแค่นี้นะคะเหลือแค่เจดีย์กลางทุ่งนะ ตั้งอยู่โดดเด่นเลยนะคะ วัดนี้พี่ตุ๊กบางปะอินเคยมาทำคลิปแล้วนะใครชาอยากทราบในรายละเอียดนะ เอ่อไปดู ไปดู YouTube ที่พี่ตุ๊กแกลงไว้อะนะในในอยุธยากรุ๊ปนะคะแกก็มาถ่ายทำที่นี่ นี่แกก็แนะนำให้มานะ <laughs> เมื่อกี้ก็โทรไปถามทาง แกก็บอกมาพอดีแกติดประชุมอยู่ นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้จะเห็น นะคะ เนี่ยขุดกุเป็นรูโบเลยเพื่อนๆเห็นไหม ไม่เหลือเลยเลย ซะโบเลย นะคะนะคะ ปัจจุบันเหลือให้เราเห็นอยู่แค่นี้นะคะ ไม่ทราบว่าอาณาเขตขอบเขตวัดเนี่ยไปถึงไหนเนาะ น่าจะ บริเวณนี้ทั้งหมดนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นคลองขุดนะคะเนี่ยเป็นคลองนะคะ บรรยากาศดีไหมก็ดีเงียบสงบดีค่ะแต่อยู่กลางทุ่งนะคะ อยู่กลางทุ่งเขาบอกว่างูเยอะแถวนี้ นะคะ <laughs> สุดยอดสายลุย <laughs> แอดแอดลุยอยู่แล้ว <laughs> ถ้ามีเวลานะก็ถึงเพื่อนๆเหมือนกันที่ไม่ได้ไลฟ์สดมาร่วมเดือนนะคะ ห่างหายไปนานนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะ นะคะเขาก็จะมีศาลตั้งอยู่บริเวณหน้าหน้าเจดีย์ด้วยนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูดูละเอียดนะคะ เมื่อกี้แอดก็สไลด์ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วนะคะลื่น <laughs> นะคะศาลนะคะ นะคะ นะคะดูไกลๆเนี่ยค่ะก็จะเป็นเจดีย์แบบนี้ค่ะ ย่อมุมนะคะ สมัยอยุธยา ไม่ทราบประวัติชัดเจนค่ะ วัดนี้วัดเสือรั้งอ่ะเดี๋ยวมันอยู่กับบรรยากาศรอบๆนะ โอเคพาเพื่อนมาดูเพื่อนๆมาดูวัดร้างโดยสังเขปนะ ว่าเอออยุธยาก็มีวัดร้างแบบนี้อีกเยอะนะแต่ว่าเราต้องแบบซอกแซกซอกแซกนิดนึงนะถามผู้รู้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ส่วนใหญ่แอดจะถามพี่ตุ๊ก <laughs> พี่ตุ๊กแกไปมาหมดแล้วทั่วอยุธยา เนี่ยค่ะมาชมได้สวยงามนะคลาสสิกนะแนะนำอย่ามาตอนเย็นนะ หรือกลางคืนนะห้ามนะมากลางวันแบบนี้นะคะปลอดภัยนะอย่างน้อยก็จะ ไม่ไม่ไม่โดนพวกสัตว์ร้ายต่างๆนะพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอตะกงตะขาบอะไรเงี้ยเขาบอกแถวนี้ชุมมากๆเลยนะคะ ให้ดูนะคะสัมผัสบรรยากาศนะ เพื่อนๆสำหรับคนที่ได้พักผ่อนอยู่ในบ้านเนาะ ถ้าออกมาเที่ยวอ่ะก็ออกมาเที่ยวแบบนี้ค่ะมันปลอดภัยเพราะว่าหนึ่งเราไม่เจอใครเลยนะคะสองที่โล่งแจ้งนะคะ อากาศถ่ายเทสะดวกนะคะเราไม่ได้ไปแออัดที่ไหนที่ใดที่หนึ่งนะคะ อันนี้ปลอดภัยนะคะขับรถมาเที่ยวกัน นะ โอเคแอดขอจบไลฟ์แค่นี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเผื่อแอดจะไป ไปไปไปไลฟ์ที่วัดอื่นต่อนะคะเดี๋ยวเผื่อเวลาไว้ด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวติดตามกันเนาะวันนี้จะไลฟ์หลายรอบหน่อยนะเอาให้คุ้ม <laughs> ไว้เดี๋ยวเจอกันนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะ สวัสดีค่ะ